บางแสนเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพอีกแล้วนะครับ ก็มากัน 3 คนเหมือนเดิม มีกระแตมีจิวมีผมนะครับ ตรงคอนเซปต์ 3gether หน่อยวันนี้ อันนี้วิ่งแค่ชั่วโมงนิดๆเองนะครับ จุดหมายแรกที่เราจะไปนะครับก็คือ ตลาดโทชินนะครับอาจจะเป็น feel แบบตลาดญี่ปุ่นไปเดินเล่น มีของกินมีสตรีทฟู้ดแนวญี่ปุ่นร้านอาหารเนี้ย น้ำท่วมนิดนึง
น้ำขังเนี่ย
น้ำรอการระบาย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่บางแสนโทชินแล้วนะครับ ที่นี่เป็น night market ด้วยนะครับ มีร้านขายอาหาร มีร้านขนมที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ สถานที่เขาก็จะจัดประมาณเนี้ย เป็นแบบเหมือนเมืองญี่ปุ่นเลย เหมือนเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับ
น่ารัก
ที่นี่คือบางแสนโทชิน ศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ญี่ปุ่นกลางบางแสน คำว่าโทชินจริง ๆ แปลว่าใจกลางเมือง ที่นี่ก็เลยออกแบบมาเหมือนยกย่านญี่ปุ่น มาไว้ริมทะเลบางแสนเลยครับ เดินเข้ามาปุ๊บ บรรยากาศคือใช่เลย มุมไหนถ่ายรูปออกมาก็ญี่ปุ่นสุดๆ มีทั้งซุ้มโทริอิสีแดง ตู้รถไฟจำลอง แล้วก็ร้านอาหาร ขนมญี่ปุ่นให้เลือกเพียบ ตังโงะ ซูชิ มีให้เรากินกันเพลินเลยครับ ที่นี่เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะ แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศดีๆ แนะนำมาตอนเย็นๆ อากาศไม่ร้อน แสงสวย แล้วคนก็เริ่มคึกคักกำลังเดินเพลินเลยครับ ใครสายคอนเทนต์ สายเช็คอิน มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
คนอ่ะ ดีมาก น่ารักดี เราจะหาอะไรกินจากที่นี่ไหมอ่ะ
นะ เออไป
ฮะ กินอะไรอ่ะ หนูอยากกินอะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนสตรอเบอรี่ไดฟุกุ โอ้ยจิวไดฟุกุสตรอเบอรี่ใช่ไหมไส้ผลไม้ใช่ไหม
อืม
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เอาปะ
ไป ลอง อันนี้ร้านนี้จะเป็นพวกซูชิแซลมอนอะไรพวกเนี้ย
อืม
อันนี้จะเป็นเหมือนแบบอุด้ง แต่ร้านนี้น่ากินสุด
เหรอ
ร้านนี้ก็จะเป็น
จะกินเลยว่าเราหิว
ยากินิคุ
เออเออยากินิโกะก็น่าสนใจ
ย่าง เขาย่างให้ มันมีสามชั้นพันเต้าหู้สามชั้นพันอะโวคาโด
อืม เออ สามชั้นอะโวคาโด
มีพวกมะเขือเทศย่างเห็ดย่างอะไรเงี้ยเหมือนอารมณ์เหมือนเสียบไม้ย่างหม่าล่าบ้านเราอ่ะ
เออ อืมอืมอืม
อันนี้เป็นพิซซ่าญี่ปุ่น ใช่ไหมคะ มันจะมีหน้าชีส ดั้งเดิมอุ้ยดั้งเดิมก็น่ากิน เขามีที่ให้นั่งกินตรงนี้ด้วยนะ
อืม
ไดฟุกุสตรอเบอรี่ถั่วแดง ไซส์ L ลูกละ60 บาท ว้าว อร่อย พิซซ่าญี่ปุ่น ลองสั่งมา2อย่าง จึง อันนี้เป็นดั้งเดิมเนาะพิซซ่าดั้งเดิม กินแล้วนะคะ อร่อย หอม
หอมปลาหมึก
แล้วก็อีกอันนึงเป็นชีสค่ะ มันเป็นตะเกียบมามันไม่ได้เสียบไม้หรอก เขาก็ทำให้มันเก๋ๆอย่างเงี้ย ใช่ไหม
เมื่อกี้เราออกมาจากบางแสนโทชินแล้วนะครับ ก็ชอบนะเข้าไปน่ารักดีนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะ ใครมาบางแสนก็ แวะได้ ทีนี้มื้อเที่ยงสรุปเราก็ ไปจัดเต็มกันดีกว่าที่ริมทะเลนะก็เป็นแบบร้านซีฟู้ดนะเจ๊ดาวซีฟู้ดชื่อน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูกันนะ
มาเที่ยวบางแสนทั้งทีจะพลาดซีฟู้ดได้ไงล่ะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถวนๆหาร้านอาหารบ้านๆ สไตล์ซีฟู้ดแท้ๆอยู่ อยากได้ร้านที่สด อร่อย ราคาไม่แรง กินกันแบบชิลๆริมทะเล บางแสนขึ้นชื่อเรื่องซีฟู้ดอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับว่าร้านไหนจะเด็ดจริง
ชิลเนาะ ชิลนะพ่อ เฮ้ย
เขามาจากเชียงใหม่เลยนะน่ะ มันอีกตั้งชั่วโมงอะ
วนหาตั้งนานสุดท้ายเจ๊ดาวก็อยู่ใกล้ๆที่พักเรา
เนี่ยที่พักเราเนี่ยเงยหน้าขึ้นไป แม่หันมาทางนี้
ก็เมนูที่เราสั่งมาก็จะมี ปูก้อนผัดพริกเหลืองต้มยำทะเลอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโรยพริกโดดด้วย ปลาหมึก เป็นอย่างนี้เลยจ้า
ห่อหมก
ห่อหมกกันเชียงปู มันไม่เหมือนปูเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ ด้วงสาคูอ่ะ
แม่
แล้วก็มีกุ้งผัดกระเทียม อู้ข้าวโถหนึ่ง80 บาทเยอะมาก ปูผัดพริกเหลือง ดีไหม
สดปะ
ไม่คาว อร่อย
คืนนี้เราพักที่สุวลาโฮเทลหาดวรรณภาบางแสนครับ ห้องพักสะอาดดูดี ห้องน้ำกว้างแยกโซนเปียกแห้งมีน้ำอุ่นครบ แม้ห้องนี้ไม่มีวิวทะเลกับอ่างแต่สิ่งอำนวยความสะดวกคือครบจริงครับ มินิบาร์กินได้หมดมีตู้เย็นไดร์เป่าผมเตียง king size นุ่มๆทำเลก็ดีใกล้ร้านอาหารร้านชิลริมทะเลเดินไปหาดก็แป๊บเดียว
เออ
แต่ว่า
อ่าเจ๊ดาว
เจดาวซีฟู้ดเราก็
อ๋อ ห้องนี้เป็นวิวเจ๊ดาวซีฟู้ดนะ
ใช่
ก็จะหิวๆหน่อย ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินริม ล้อริมหาดไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่ามีร้านไหนน่านั่ง
อ๋อ
ก็จะไปดูตรงตลาดด้วยก็ได้นะ
แล้วเราก็สั่งแถวนั้นแหละแล้วก็
จะได้ไม่แพงเนาะ
ใช่ก็เดินตลาดตรงนั้นแล้วก็นั่งกินมันก็ริมทะเลแต่หนูไม่รู้ว่าโต๊ะมันจะ
เหมือนกัน
เต็มไหม
ไปดูก่อน ตอนนี้เราก็ออกมา หาร้านนั่งชิลนะริมทะเล
ใช่
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปดูร้านท่าช้างนะ แต่มันค่อนข้างไกลแล้วก็ อยากนั่งกินแบบที่ไม่ได้แพงอะไรมาก
ใช่ชอบหน้ามุมของ เราไม่เห็นเราชัดเจน อ๋อเขาแอโรบิกแอโรบิกร้านแอโรบิก
นี่คือ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะ
อ่า
อันนี้คือร้านอะไร
บุฟเฟ่ปิ้งย่าง
บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง
วังบุรพา
แจ่วฮ้อนวังบัว
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปเปิดพฤหัส
เฮ้ยฝนลงแล้วอ่ะ เราจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
ที่นี่คือหาดวอนนภาครับ หาดที่อยู่ติดกับบางแสนและแหลมแท่น อีกหนึ่งจุดพักผ่อนที่คนชอบมาใช้เวลากัน ที่นี่มีทั้งร้านอาหารทะเลสดๆ และก็ร้านเครื่องดื่มให้นั่งชิลตอนเย็นๆ เพลินไปกับบรรยากาศดูพระอาทิตย์ตก ยังมีสะพานปลาที่ยื่นออกไปกลางทะเล ให้เดินเล่นถ่ายรูปชิคๆได้ด้วย ใครอยากออกกำลังกายก็มีให้ปั่นจักรยานรอบๆ อย่างที่โรงแรมที่เราพัก ก็มีจักรยานให้ยืมฟรีด้วยนะ BK ว่าจักรยานฟรีด้วย
โซนนี้ก็จะเป็นโซนตลาดมีแบบพวกสตรีทฟู้ดทั่วๆไปนะ แล้วก็สามารถเอาไปนั่งกินริมหาดได้
แมลงทอดนะ
เออแมลงทอดอะไรประมาณนั้น
ฮะ
บัฟเฮา นั่นไงไปดูตลาดไหม
อะไรอ่ะ
แต่ว่ามันไม่มีร่มนะฝนจะตก
อ่ะเอาไง วันนาไปมาม่า
วรรณภา อ่า ไม่มันมีวรรณภาอยู่ มีร้านให้นั่งหลบฝนวะ
ที่เสียวนี่คือฝนนี่แหละ
เออ
นี่เนี่ยเริ่ม มาเรื่อยๆแล้วนะ
เฮ้ยนี่มันเป็นร้านอะไรเนี่ย สไตล์ญี่ปุ่น
ไอเป็นแบบไอ้นั่นป่ะ อิซากายะอะไรป่ะ
อันนี้ชื่อร้านอะไรอะคะ
ร้านชำค่ะ
ร้านชำ <laughs> ร้านชำ ก็จะเป็นสไตล์แบบมีไวน์มีเบียร์มี
ก็เป็นร้านแบบ
มี เครื่องดื่มหลายหลายชนิดนะ
เป็นร้านข้างทางแบบนั่งง่ายๆนะ หลังจากที่เดินหาร้านนะเราก็ มาได้ร้านนี้นะครับก็เป็นร้าน อยู่ข้างทางนะแบบเรียบๆง่ายๆ เดินเข้ามาจากหาดนิดเดียวเองนะครับ ก็ยังได้บรรยากาศของริมหาดอยู่นะ ร้านเขาจะเป็นสไตล์แบบ เขาบอกนะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอิซากายะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็แอบมีเบียร์เกาหลีอยู่นะ เราก็สั่งเบียร์เกาหลีมากินมีโปรโมชั่น แล้วก็ เป็นพวกของกินเล็กๆน้อยๆพวก สบะดองอะไรพวกเนี้ย ของกินเป็นกับแกล้มนะครับเพราะว่าเรายังอิ่มอยู่ ก็บรรยากาศใช้ได้นะร้านมีดนตรีสดด้วย นั่งสบายๆดี ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามกับร้านบ้านควายบับเฮาส์อะนะ
อันนี้เป็นปลาสบาดองย่าง
นะ
อันนี้เป็นไส้กรอก
อีสาน
ญี่ปุ่นไส้กรอกญี่ปุ่น
อีสานแหละ
<laughs> นี่เป็นปูอัด อันนี้เป็นเอ็นข้อไก่ญี่ปุ่น <laughs> ต้องถ่ายรูปบนข้างบนไหม ต้องถ่ายแบบข้างบนไหมเนี่ยต้องชนกันแล้วก็ถ่าย
มาร้านอิซากายะแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ ต้องลองกระเบนย่างนะครับ อันนี้เรา
รีวิวไม่ได้
ซาบะย่าง
เพราะเราจะเที่ยวปลายปลายเดือน
ซาบะดองย่างไปแล้วอร่อยดี อาหารเนี่ยพวกเนี้ยสามารถสั่งร้านรอบๆเข้ามานั่งทานในร้านเขาได้นะ เป็นความน่ารักของเจ้าของร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารญี่ปุ่นข้างหลังนี่ก็จะเป็นอิซากายะเหมือนกันแต่ว่าทางโน้นจะเน้นอาหารนะครับ
ร้านนี้เขาก็ขยันเติมซะด้วย
คือด้วยความที่ผมไม่ได้มาบางแสนนานมากนะ แบบหลายสิบปีเลย คือบรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปโดยเฉพาะตรงหาดวอนเนี่ยนะ มันก็จะเป็นสถานที่ที่แบบ ไว้นั่งชิล ร้านนั่งชิลค่อนข้างเยอะเลย
ไม่ใช่แม่บอกว่ามีเปิดหลังขายอะไรเนี่ยแหละแม่เขา
<coughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับห้องกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์
อ๋อเรากลับห้องกันแล้วครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
เดี๋ยวเปิดคลิปช่วงเช้าอีกวันด้วยอาหารเช้าที่โรงแรมครับ กว่าเราจะลงมาก็ปาเข้าไป 10 โมงกว่าแล้ว เมื่อคืนกว่าจะกลับห้องก็ดึกกันพอสมควร ต้องบอกว่าอาหารเช้าที่นี่ถูกใจเรามากครับ หลากหลายดี มีทั้งข้าวต้มก๋วยเตี๋ยว สไตล์ American breakfast ก็มีอย่างออมเล็ตแฮม ไส้กรอก scrambled egg แต่ถ้าใครอยากอิ่มท้องหนักๆไปเลยก็มีพวกข้าวกะเพราข้าวหมูกระเทียมก็มีครับ แถมยังกินได้ไม่อั้นอีกด้วยนะ เรียกว่าเอาให้อิ่มเต็มที่แต่เช้าก็ไปเลยก็ยังได้ ถือว่าดีงามมากๆสำหรับอาหารเช้าของที่นี่
เดี๋ยวพาไปดูสระน้ำที่โรงแรมนี้ก็มีสระน้ำด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยไม่มีใครเล่น
แต่ไม่มีสระเด็กนะ
อืม
ลึกประมาณ1.20 เมตร
ก็จะอยู่ติดกับโซนที่นั่งทานข้าวเมื่อกี้นะ
โอเคเลยอะอาหารเช้าก็ดีแล้วก็น้ำมีน้ำเปล่าให้2ขวดน้ำอัดลม2กระป๋อง
หมายถึงมินิบาร์ข้างบน
ใช่แล้วก็ขนมซองๆนะ2ซองเขาบอกว่ากินได้หมดเลย
กินได้หมดไม่ได้คิดเงินเพิ่ม
ไม่ใช่แล้วในห้องน้ำนะเขาก็มีแบบว่าที่คลุมอาบน้ำมีทั้งโลชั่นทาผิวคือเตรียมไว้ให้หมดเลยอะมีแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่ล้างตัว <chuckles> หน้าเต็มหน้า
ไปเราทานข้าวเสร็จแล้วขึ้นไป
แล้วก็ลมเย็นดีนะเนี่ยใต้
พักอีกแป๊บนึง ใช่ลมเนี่ยมันเพราะทะเลมันอยู่แค่ต
อืม
รงนี้
มีมะพร้าวน้ำหอมด้วย
สามารถปีนมะพร้าวได้
ไม่ต้องปีนอะยืนหมุนเด็ดได้เลย
ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกมาจากสุวาราแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะ ชื่อว่า Hidden Lab ก็ไปนั่งดื่มเครื่องดื่มชมวิว
เรามาถึงที่ Hidden Lab Cafe กันแล้วครับ ขึ้นเขาสามมุกมาเล็กน้อย ขับมาได้แบบชิลๆเลย ที่นี่จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ขนม เบเกอรี่ต่างๆ ให้เลือกพอสมควร แต่ละเมนูก็น่ากินทั้งนั้น จะมีทั้งโซนห้องแอร์ โซนระเบียงนั่งชมวิวทะเล แต่โซนชายหาดด้านล่างก็มีครับ ช่วงเย็นน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของการมาที่นี่นะ เพราะกลางวันน่าจะนั่งได้แต่ห้องแอร์ แต่ยังพอจะเดินออกมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆ ได้อยู่ครับ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึงประมาณทุ่ม2ทุ่มเลยนะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นทริปสั้นๆ ของการมาบางแสนในรอบหลายปีของเราครับ ถือว่าเป็นทริปใกล้กรุงเทพที่สนุกอีกหนึ่งทริปเลยนะ เป็นที่เที่ยวที่หลายคนก็ต้องเคยมาตั้งแต่เด็กๆกันอยู่แล้วล่ะ ถือว่าเรามา remind ความทรงจำวัยเด็กกันอีกครั้งกับทริปนี้ก็ว่าได้ เอาละครับ เจอกันใหม่ทริปต่อไป แล้วเราจะหาวันว่างมาเจอกันอีกนะ สวัสดีครับ
กับฉัน โลกนี้ของกว้างใหญ่ 3gether เจอกันวันว่างปล่อยชีวิตลอยตามเส้นทาง